สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้แอดมินจะพูดถึงเรื่องความคิดของคนโบราณในการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ตามความเชื่อเรื่องความเสื่อมสลายของศาสนาในราว 5,000 ปีนะคะทำให้คิดสร้างพระบรรจุในกรุสำหรับคนในชั้นหลัง อันเป็นเสมือนกับว่าเป็นการทำบุญสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปีนะคะ เพราะว่าตามพระพุทธประวัตินั้นพุทธเจ้าที่เกิดในภัทรกัปนี้จะมี 5 พระองค์ก็คือ 1 พระกากุสันธาพุทธเจ้า 2 พระโกนาคมนะพุทธเจ้า 3 พระกัสสปะพุทธเจ้า และ 4 พระสมณโคดมพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ซึ่งพระสมณโคดมพุทธเจ้าได้ทรงทำนายไว้ว่า พระพุทธศาสนาในภัทรกัปนี้จะมีอายุ 5,000 ปี ซึ่งปัจจุบันเป็นปี 2568 แล้วนะคะ เท่ากับว่าเหลือเวลาเพียง 2,400 กว่าปี แล้วข้างหน้านั้นจะเกิดพระศรีอริยเมตไตรหรือว่าพุทธเจ้าในอนาคตด้วยเหตุนี้ คนในสมัยโบราณไม่อยากให้พระพุทธศาสนานั้นได้เสื่อมสลายหายไปจนหมดสิ้นทำให้มีการปั้นพระพิมพ์และสร้างพุทธรูปขึ้น แล้วนำไปบรรจุจัดเก็บไว้ในองค์พระเจดีย์อันมีแนวความคิดจากเรื่องของการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ค้นพบเล็งเห็นถึงคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สังเกตได้ว่าจากวัตถุดิบที่นำมาสร้างประกอบไปด้วยดินชินผงปูนและว่านการปั้นมักใช้หลักตามธรรมชาติอาทิเช่นพระพิมพ์ก็ใช้ดินผสมกับน้ำตากลมเผาไฟที่จะสามารถคงรูปได้เป็นพันๆปีการสร้างพระเครื่องในสมัยโบราณ ส่วนใหญ่เป็นการบรรจุทั้งสิ้นเพราะว่าคนในสมัยโบราณไม่นิยมนำพระไปไว้ที่บ้านของตน และมีความเชื่อที่ว่าพระนั้นเป็นของวัดนะคะ แม้ว่าพระเครื่ององค์นั้นจะสร้างขึ้นเพื่อใช้บำรุงขวัญทหารในยามศึกสงคราม เมื่อเสร็จศึกสงครามก็มักจะนำกลับคืนไปไว้ที่วัดดังเดิม เสมือนเมื่อบ้านเมืองได้ว่างจากศึกแล้ววัดได้รวบรวมเก็บบรรจุในกรุเพื่อรักษาไว้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบไป เพราะว่าพระเครื่องในสมัยโบราณส่วนใหญ่มักเป็นพระที่พระอาจารย์ท่านได้สร้างขึ้นแจกจ่ายแก่คนทั้งหลาย โดยไม่ได้คิดมูลค่าใด ๆ และเป็นของที่ให้เปล่าด้วยเจตนาอันดี เพราะว่าพระเครื่องไม่ได้มีราคาค่างวดไม่ได้มีการซื้อขายเหมือนในปัจจุบันนะคะ การสร้างพระบรรจุกรุนั้นจะเป็นการสร้างพระเครื่องขนาดเล็กเพื่อที่ว่าจะสามารถสร้างได้จำนวนมากสำหรับบรรจุในพุทธเจดีย์ฐานพระพุทธรูปหรือว่าในพระอุโบสถหรือฝังในดินตามสถานที่ต่างๆ เพื่อที่ว่าในอนาคตเมื่อพุทธศาสนาได้เสื่อมลงแล้ววัตถุต่างๆ ที่พังทลายยังสามารถพบรูปสมมติของพุทธเจ้าท่านเพื่อแสดงเห็นถึง ความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาเป็นหลักฐานทางวัตถุที่ว่าที่นี่มีพระพุทธศาสนามีผู้ที่ศรัทธาในคำสั่งสอนของพุทธเจ้าท่านและได้ปฏิบัติตามเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติรวมทั้งเป็นสิ่งระลึกอันประเสริฐของบุคคลผู้คนรุ่นแต่ก่อนปัจจุบันและต่อไปในอนาคตอีกด้วยพระกุจึงถือว่าเป็นมรดกของชาติที่เพียบพร้อมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์อันเป็นบริสุทธิ์ของพลังอำนาจแห่งพระพุทธคุณการสร้างพระบรรจุกรุมีอานิสงส์อย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่ว่ามีวัตถุประสงค์ในการสร้างเพื่อต่ออายุพระพุทธศาสนาและเอาไว้ปฏิสังขรณ์พระสถูปเจดีย์หรือว่าเมื่อพังลงแล้วก็ได้นำไปไว้บูชาและได้รวบรวมปัจจัยมาสร้างสถูปเจดีย์ใหม่มีอานิสงส์โดยย่อก็คือจะได้เกิดในบุญเขตและมีคนที่คอยติดตามดูแลสมบัติของตนจะมีโภคามากสมบัติจะไม่วิบัติด้วยภัยต่างๆเป็นต้นคราวที่ใกล้ปรินิพพานนั้นขณะที่พุทธเจ้าได้ประทับบรรทมระหว่างสาระทั้งคู่ณสารวะโนทยานกรุงกุสินารานั้นพระนนท์ได้กราบทูลถามถึงวิธีการปฏิบัติในพุทธสรีระหลังจากที่ได้ปรินิพพานแล้วพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสตอบว่ากษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตคฤหบดีผู้เป็นบัณฑิตได้เลื่อมใสในพระตถาคตจะพึงปฏิบัติในพระสรีระของตถาคตเมื่อที่เขาได้ปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิพระนนท์ได้กราบทูลถามว่าเขาปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างไรพุทธเจ้าได้ตรัสตอบว่าเขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าไหมครั้นห่อแล้วก็ซับไปด้วยสำลีครั้นซับด้วยสำลีแล้วก็ห่อด้วยผ้าไหมโดยอุบายเขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้า500คู่แล้วได้อัญเชิญลงในรางเหล็กที่มีน้ำมันบรรจุเต็มอยู่แล้วครอบไปด้วยรางเหล็กอีกใบหนึ่งวางบนเชิงตะกอนที่ทำไปด้วยดอกไม้นานาชนิดและได้ถวายพระเพลิงพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดินั้นและได้สร้างพระสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ในทางใหญ่สีแพร่งดูก่อนอานนท์เขาได้ปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิไว้อย่างนี้พึงได้ปฏิบัติในพุทธสรีระเหมือนอย่างพระเจ้าจักรพรรดิพึงได้สร้างพระสถูปของพระตถาคตไว้ในทางใหญ่สีแพร่งเหล่าชนผู้พวงมาลัยดอกไม้ของหอมหรือว่ากราบไหว้หรือทำจิตให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้นข้อนั้นจะได้รับประโยชน์ได้รับสุขตลอดกาลและนาน นอกจากนี้แล้วพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงบุคคลสี่ประเภทซึ่งเป็นผู้ควรแก่การสร้างสถูปไว้บูชาคือ 1. พระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. พระปัจเจกพุทธเจ้า 3. พระสาวกของพระพุทธเจ้า 4. พระเจ้าจักรพรรดิสถูปหรือเจดีย์ในพุทธศาสนาเป็นพุทธประสงค์โดยตรงและพอกล่าวได้ว่าประเพณีนิยมในการสร้างพระสถูปนั้นมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้นและได้นิยมสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงพระชนชีพอยู่แม้แต่คราวที่พระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาได้นิพพานไปแล้วพ หลังจากได้ทำฌาปนกิจสรีระแล้ว พุทธเจ้าท่านได้สั่งให้พระจุนทะและคณะได้สร้างเจดีย์เพื่อบรรจุสารีริกธาตุไว้ที่ประตูพระเชตวันเมืองสาวัตถี และส่วนหนึ่งให้สร้างสถูปเจดีย์บรรจุไว้ที่นาลันทาบ้านเกิดความเป็นจริงแล้ว ประเพณีนิยมในการสร้างสถูปหรือว่าเจดีย์นี้มีมาก่อนพุทธกาลแล้วสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กล่าวไว้ในเรื่องตำนานพุทธเจดีย์ตอนหนึ่งว่าพระสถูปนั้นเดิมสร้างสำหรับบรรจุพระบรมธาตุตามแบบแผนอันมีประเพณีมัชฌิมประเทศตั้งแต่ก่อนพุทธกาลแล้วเข้าใจกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทหนึ่งในหลายประเภทที่คนอินเดียโบราณนิยมสร้างโดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ในเชื้อชาติเดียวกันกับพระพุทธเจ้าท่าน สันนิษฐานว่าคนกลุ่มสักยะนี้อาจเป็นกลุ่มเดียวกับพวกอารยันที่ได้อพยพมาจากตอนเหนือของอินเดียต่อมาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับระบบสังคมวัฒนธรรมที่อารยันส่วนใหญ่ถือปฏิบัติโดยเฉพาะการแบ่งชนชั้นทางสังคมแบ่งออกเป็นวรรณะต่างๆ กลุ่มนี้จึงได้แยกตัวออกมาเรียกว่าสักยะและได้สร้างวัฒนธรรมประเพณีแบบใหม่ขึ้นมาถือปฏิบัติในกลุ่มของตน เมื่อญาติได้เสียชีวิตก็นิยมเผาศพและเก็บกระดูกไว้บูชา โดยมีการสร้างที่เก็บที่มีขนาดใหญ่โตที่เรียกว่าสถูป สำหรับการสร้างเจดีย์เป็นประเพณีของพระพุทธศาสนาสถูปหรือว่าเจดีย์ในพระพุทธศาสนาถ้าให้ถูกต้องจริงๆต้องเรียกว่าพระสถูปต้องให้ใช้คำว่าพระนำหน้าด้วยเพราะว่าเป็นของสูงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุโดยเฉพาะการสร้างสถูปหรือว่าเจดีย์นั้นเป็นประเพณีของพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะซึ่งไม่ได้มีเฉพาะในสมัยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะในสมัยของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆชาวพุทธก็ได้มีการสร้างสถูปหรือว่าเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพุทธองค์เพื่อเป็นที่บูชาทั้งสิ้นพระสถูปหรือว่าเจดีย์ของพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นก็จะมีขนาดแตกต่างกันออกไปในคัมภีร์พุทธวงศ์พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 33 มีข้อระบุไว้ชัดเจนตามลำดับดังต่อไปนี้ก็คือ พระทีปังกรพุทธเจ้าเป็นพระชินศาสนาพระนามว่าทีปังกรได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วณนันทารามพระสถูปอันประเสริฐของพระชินเจ้าพระองค์นั้นได้สูงถึง36โยชน์ณนันทารามนั้นพระสถูปได้บรรจุบาตรจีวรบริขารและเครื่องบริโภคของพระองค์ผู้ศาสดาที่โคนต้นโพในกาลนั้นสูงถึง3โยชน์พระพุทธเจ้าพระนามว่าโกณฑัญญะผู้ทรงพระสิริได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานณนันทาราม พระเจดีย์ของพระองค์สูง7โยชน์ณนันทารามนั้นแล พระพุทธเจ้าพระนามว่ามงคลได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานณพระราชอุทยานชื่อว่าเวสะพระสถูปของพระชินเจ้านั้นสูง 30 โยชน์ณพระราชอุทยานที่ชื่อว่าเวสสัตนั่นแลพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุมาณะผู้ทรงพระยศได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่อังคารามพระสถูปของพระชินเจ้านั้นสูง4 โยชน์ที่อังคารามนั้นพระเรวตะพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วพระอัฐิธาตุได้แตกกระจัดกระจายไปไม่รวมเป็นแท่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานอยู่ที่นานาอารยประเทศพระโสภิตพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วพระอัฐิธาตุของพระองค์ได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศพระชินศาสนาพระนามว่าอโนปทาสีได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่ธรรมารามพระสถูปพระชินเจ้านั้นสูง 25 โยชน์ที่ธรรมารามนั้นแลพระปทุมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วพระอัฐิธาตุของพระองค์ได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศพระชินพุทธเจ้าผู้ประเสริฐพระนามว่าพระนารถได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่สุทัศนนครพระสถูปอันประเสริฐของพระองค์สูง4 โยชน์ที่สุทัศนนครนั้นแหละเรียนท่านผู้ฟังนะคะขอแทรกคำว่าพระนารถพุทธเจ้าอ่านว่าพระนราชก็ได้นะคะสามารถอ่านได้สองแบบนะคะท่านผู้ฟังคะพระชินพุทธเจ้าพระนามว่าพระปทุมุตระได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่นันทารามพระสถูปอันประเสริฐของพระองค์สูง 12 โยชน์ที่นันทารามนั้นแลพระสุเมธพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วพระอัฐิธาตุของพระองค์ได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศพระชินพุทธเจ้าผู้ประเสริฐพระนามว่าพระสุชาตะได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่สลาวรามพระเจดีย์ของพระศาสดาได้สูง3 คาวุตที่สลาวรามนั้นแลพระมุนีผู้ประเสริฐพระนามว่าปิยทัสสีได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่อาสัทธารามพระสถูปของพระชินเจ้าสูงถึง3 โยชน์ที่อาสัทธารามนั้นแลพระอัฏฐาทาสีพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วพระอัฐิธาตุของพระองค์ได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศพระมหาวีระพระนามว่าธรรมทัสสีได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เกสารามพระสถูปอันประเสริฐของพระองค์สูงถึง3 โยชน์พระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะทรงเป็นมุนีผู้ประเสริฐได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่อโนมารามพระสถูปอันประเสริฐของพระองค์สูงถึง4 โยชน์ที่อโนมารามนั้นพระชินพุทธเจ้าผู้พระนามว่าพระติสสะได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่นันทารามพระสถูปของพระองค์สูงถึง3 โยชน์ที่นันทารามนั้น พระปุสสะพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอัฐิธาตุของพระองค์ได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกัน แผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศ พระปุสสะพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอัฐิธาตุของพระองค์ได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกัน แผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศ พระวีระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีทรงเป็นพระผู้ประเสริฐ ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่สุมิตราราม พระสถูปอันประเสริฐของพระองค์สูงถึง 7 โยชน์ที่สุมิตรารามนั้น พระพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีได้ทรงเป็นมุนีผู้ประเสริฐได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่อาสาราม พระสถูปอันประเสริฐของพระองค์สูงถึง 3 โยชน์ที่อาสารามนั้นแล พระเวสสะภูพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระอัฐิธาตุของพระองค์ได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศ พระชินพุทธเจ้าผู้ประเสริฐพระนามว่ากากุสันทะได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่เขมาราม พระสถูปอันประเสริฐของพระองค์สูงถึง 1 คาวุตที่เขมารามนั้นแล พระโกนาคมนะพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระอัฐิธาตุของพระองค์ได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศ พระชินศาสนาพระนามว่ามหากัสสปะได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่เสตพยาราม พระสถูปพระชินสีพระพุทธเจ้านั้นได้สูงถึง 1 โยชน์ที่เสตพยารามนั้นแล พระโคดมพุทธเจ้า พระโคดมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอัฐิธาตุของพระองค์ได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกัน แผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศ พระพุทธเจ้าพระองค์ใดที่พระอัฐิธาตุได้กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแท่งเดียวกัน พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นนับว่ามีพระบารมีได้แผ่กว้างไพศาล อนุเคราะห์แก่ชาวโลกได้ทั่วถึงมาก พระโคดมพุทธเจ้าเมื่อพระมหากัสสปะเถระได้รวมพระอัฐิธาตุของพระบรมสารีริกธาตุมาไว้ที่เดียวกัน คือที่กรุงราชคฤห์ ครั้นถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์ได้รับสั่งให้สร้างพระสถูปจำนวน 84,000 องค์ได้ประดิษฐานทั่วชมพูทวีปก็คืออินเดีย แล้วได้บรรจุพระอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้าท่าน ประชาชนทั่วชมพูทวีปได้บูชาสักการะ และได้บุญทั่วถึงกันด้วย ครั้งเมื่อพระโคดมพุทธเจ้าท่านได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ได้มีการสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุถึง 8 แห่งด้วยกัน พระสถูปเจดีย์ของพระโคดมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายควรได้ทราบก็มีดังนี้ก็คือในครั้งที่กษัตริย์ในแคว้นต่างๆได้ทราบข่าวการปรินิพพานของพุทธเจ้าแล้ว ต่างก็ส่งทูตไปที่กรุงกุสินารามแคว้นมัลละเพื่อขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพุทธเจ้าท่าน เมื่อถวายพระเพลิงพุทธสรีระเสร็จแล้ว ทูตจากเมืองต่างๆยินยอมพร้อมใจกันให้โทณพราหมณ์ทำหน้าที่ในการประสานสัมพันธ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ โทณพราหมณ์ได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายขอจงฟังคำข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ตรัสสรรเสริญขันความอดทน การที่ว่าเราจะแตกสามัคคีกันนั้น เพราะส่วนแบ่งแห่งพระบรมสารีริกธาตุไม่ดีเลย ขอให้เราทั้งหลายยินยอมพร้อมกันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็น8ส่วน ขอพระสถูปจงแพร่หลายในทิศทั้งหลาย คนที่เลื่อมใสพุทธเจ้าท่านนั้นมีอยู่เป็นจำนวนมาก ต่อจากนั้นได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุกันทูตจากเมืองต่างๆ ได้พระบรมสารีริกธาตุคนละ2ทนานนำไปยังเมืองของตนทำการเฉลิมฉลองบูชาสักการะ เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชากันต่อจากนั้นได้สร้างสถูปหรือว่าเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้เป็นที่บูชาสักการะในการสืบไปดังนี้ก็คือ 1. พระอาชาติศัตรูแห่งแคว้นมคธได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในกรุงราชคฤห์ 2. กษัตริย์ลิชวีแห่งแคว้นวัชีได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในกรุงเวสาลี 3. กษัตริย์สักยะแห่งแคว้นสักกะได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในกรุงกบิลพัส 4. กษัตริย์ถูหลีแห่งอัลละกัปปะได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในเมืองอัลละกัปปะนั้น 5. กษัตริย์โกริยะแห่งรามคามได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในเมืองรามคามนั้น 6. เจ้าผู้ครองนครแห่งเวทาทีปกะได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในเมืองเวทาทีปกะนั้น 7 กษัตริย์มัลละแห่งแคว้นมัลละฝ่ายเหนือได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในเมืองกุสินารา 8 กษัตริย์มัลละแห่งแคว้นมัลละฝ่ายใต้ได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในเมืองปาวา ส่วนทุนพราหมณ์ได้กระทำสถูปบรรจุทนานที่ได้ใช้ตวงพระบรมสารีริกธาตุที่แบ่งกันนั้นแหละไว้เป็นที่บูชาสักการะ กษัตริย์แห่งเมืองโมริยะได้กระทำสถูปได้บรรจุพระอังคารหรือว่าเถ้าไว้ในเมืองของตนเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสถูปหรือว่าเจดีย์กำเนิดความเป็นมาของสถูปในอินเดียกล่าวเฉพาะในเรื่องพระเจ้าอาชาติศัตรูแห่งแคว้นมคธได้จัดพิธีฉลองยิ่งใหญ่ตลอดทางตั้งแต่กรุงกุสินาราถึงราชคฤห์นับว่าเป็นระยะทางถึง 25 โยชน์พระองค์ได้ทรงสร้างสถูปพระบรมสารีริกธาตุไว้อย่างดีตำนานได้บอกไว้ว่าพระมหากัสสปะเถระได้ถวายคำแนะนำแก่พระเจ้าอาชาติศัตรูให้ดำเนินการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุอีก7ส่วนที่ได้แจกจ่ายไปตามเมืองต่างๆนั้นมารวมบรรจุไว้ในกรุงราชคฤห์เพื่อป้องกันอันตรายอันอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่พระมหากัสสปะเถระรับภาระที่จะรวบรวมเองจากนั้นพระเถระได้ดำเนินการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุได้มาประดิษฐานในทางทิศตะวันออกและทิศใต้ของกรุงราชคฤห์โดยที่พระเถระเล็งเห็นว่า ในอนาคตนั้นคนทั้งหลายจะเก็บพระบรมสารีริกธาตุนี้ไว้ในพระมหาเจดีย์ในมหาวิหารลังกา สองพระราชาได้รับสั่งให้สร้างสถูปไว้ 8 องค์ใส่พระบรมสารีริกธาตุไว้ที่พระอบจันทร์เหลือง 8 ใบ พระมหากัสสปะได้อธิษฐานไว้ว่าพวงมาลัยจงอย่าเหี่ยวจงส่งกลิ่นหอมอยู่ตลอดเวลา ประทีปอย่าไหม้แล้วให้จารึกไว้ที่แผ่นทองคำว่าแม้ในอนาคตครั้งพระกุมารพระนามว่าอโศกจะเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชท้าวเธอจะทรงกระทำพระบรมสารีริกธาตุเหล่านี้ให้แพร่หลายสำหรับประเพณีในการสร้างเจดีย์ในสมัยหลังพุทธกาลนั้นก็จะมีพระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงอุปถัมภ์การสังคายนาครั้งที่ 3 ณ วัดอโศการามเมื่อเสด็จในพิธีสังคายนาก็ได้ส่งสมณทูต9สายไปประกาศพระพุทธศาสนาในนานาประเทศในส่วนพระองค์เองพระเจ้าอโศกมหาราชได้เสด็จจาริกแสวงบุญไปในที่ต่างๆด้วยสำหรับประเภทของเจดีย์คำว่าเจดีย์ในยุคดั้งเดิมก็มีนัยยะครอบคลุมถึงสิ่งที่ควรเคารพนับถือบูชาหลายอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วโดยสรุปก็มี 4 ประเภทด้วยกันก็คือ 1 ธาตุเจดีย์ธาตุเจดีย์ก็คือสิ่งที่ก่อสร้างไว้บรรจุพระบรมธาตุของพุทธเจ้าหรือว่าพระเจ้าจักรพรรดิ 2 บริโภคเจดีย์ก็คือสังเวชนียสถานอันเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าท่านเช่นสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาหรือว่าปรินิพพานหรือที่เรียกว่าสังเวชนียสถาน 4 ตำบล 3 ธรรมเจดีย์ก็คือข้อความที่ว่าด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านเป็นคำประโยคทั้งที่เป็นร้อยแก้วหรือว่าร้อยกรองคัมภีร์หรือว่าพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาหรือว่าอนุฎีกา 4 อุเทสิกเจดีย์ก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นอุทิศพระพุทธเจ้าเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธองค์ไม่กำหนดว่าจะเป็นอะไรเช่นพระแท่นวัชระอาสน์ที่เจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยาพระพุทธรูปโดยนัยยะที่ว่าสิ่งที่ควรบูชาสักการะทุกอย่างไม่ได้หมายถึงสถูปเพียงอย่างเดียวเจดีย์ที่มีความหมายเดียวกันกับสถูปก็คือธาตุเจดีย์ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระบรมธาตุหรือว่าอธิธาตุและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆมีสาระที่ทางช่องของเราอยากจะนำมาฝากท่านผู้ฟังประจำสัปดาห์นี้ขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันสวัสดีค่ะ